ค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจตุรงค์ ธนสีลังกูรนะคะอาจารย์ประจำวิชานะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะในวันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มที่2นะคะจะออกมานำเสนอนะคะรูปแบบการนิเทศภายในนะคะซึ่งรูปแบบของพวกเราเรียกว่าเป็นททท. model นะคะ เป็นการนิเทศ3ทนะคะซึ่งการนิเทศ3ทเนี้ยจะขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ PDCA นะคะซึ่งในรายละเอียดนะคะทที่1คือเรื่องของทักษะทที่2เรื่องของเทคโนโลยีและทสุดท้ายคือเรื่องของท้องถิ่นซึ่งในกระบวนการนี้จะขับเคลื่อนด้วย PDCA และนำไปสู่โรงเรียนต้นแบบแห่งยุวมัคคุเทศก์นะคะซึ่งรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนคงจะคุ้นชินกับคำว่าโรงเรียน โอเคค่ะเอาใหม่ค่ะ ทุกคนคงจะคุ้นชินกับคำว่าโรงเรียนต้นแบบยุวมัคคุเทศก์นะคะ อันดับแรกคงต้องย้อนกลับไปพูดกันก่อนว่าคำว่าโรงเรียนต้นแบบยุวมัคคุเทศก์คืออะไร คือโรงเรียนที่มีแกนนำนักเล่าเรื่องชุมชนทำหน้าที่ในการนำนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมชุมชน เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว เยี่ยมชมวัฒนธรรมต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นของเรา ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า model 3 ทนั่นเองค่ะ อธิบายไปแล้วว่าทอแรกคือทักษะ ทอที่2คือด้านเทคโนโลยี แล้วก็ทอที่3คือท้องถิ่น เรามาดูกันว่า PDCA เอาไปใช้ในกระบวนการต่างๆ ให้เกิดทักษะเทคโนโลยีหรือว่าท้องถิ่นเนี่ยได้ยังไงบ้าง อันดับแรก P ค่ะ P คือขั้นของการวางแผน วางแผนเพื่ออะไร เพื่อที่จะ ศึกษาสภาพ แล้วก็สร้างแผนการดำเนินงาน ศึกษาสภาพในที่นี้คืออะไร ดูค่ะว่าโรงเรียนมีอะไรและต้องการอะไร มีจุดเด่นอะไร ต้องการอะไร อยากจะเป็นอะไร สร้างแผนขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะให้โรงเรียนนั้นบรรลุสิ่งที่ต้องการเป็น best practice ขึ้นมา ต่อมา B ค่ะ คือทำตามแผน เมื่อวางแผนเสร็จแล้ว เราก็จะปฏิบัติ การตามแผนนิเทศ3ทขึ้นมา แผนที่ว่านั้นคือ ด้านของครูค่ะ เราจะเป็นการนิเทศแบบ สอนงาน สอนงานอะไร สอนงานเพื่อที่จะให้สอนให้นักเรียนเกิดทักษะ ทักษะที่ว่านั้นคืออะไรบ้าง ทักษะของยุวมัคคุเทศก์แน่นอนค่ะ การสื่อสารค่ะ ก ทักษะการสื่อสาร การคิดแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี ทักษะต่างๆ นักเรียนจะต้องมี การแก้ปัญหาเบื้องต้น ต่อมา เป็นทอที่2ค่ะ แบบพัฒนา พัฒนาอะไร ครูต้องสามารถให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีค่ะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์อะไร ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์ของดีในชุมชน ประชาสัมพันธ์กิจกรรมท่องเที่ยวเรียนรู้แบบวิถีท้องถิ่น เป็นการประชาสัมพันธ์นั่นเอง ต่อมาทอที่3คือแบบร่วมพัฒนา แบบร่วมพัฒนาคืออะไร คือการที่ใช้ท้องถิ่นเข้ามาร่วมในการพัฒนาผลักดันให้โรงเรียนกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบยุวมัคคุเทศก์ให้อย่างสมบูรณ์ ท้องถิ่นมีประโยชน์ยังไง ท้องถิ่นเขามีพื้นฐานความรู้ค่ะ พื้นฐานความรู้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของดีในชุมชน สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เทพสถิตมีอะไร มีดอกกระเจียว มีอะไรอีก มีชุมชนมอญโบราณค่ะ ยากุล ต่อมามีอะไรอีก มีสวนอินทรีย์ค่ะ มีเกษตรอินทรีย์อะโวคาโดที่ใหญ่ที่สุด เป็นอินทรีย์แบบ 100% ตอนนี้ส่งขาย อยู่กับเซ็นทรัล หลายคนสนใจชื่อว่าอะโวคาโดสวนเทพนา นี่คือการให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนของเรา ต่อมาค่ะ A ก็คือการพัฒนาแล้วก็การปรับปรุง พัฒนาและปรับปรุงเป็นส่วนสำคัญที่จำเป็นจะต้องมี พัฒนาอะไร พัฒนาในส่วนที่ดีอยู่แล้ว พัฒนาขึ้นไปอีก ประชาสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ดีขึ้นไปอีก ต่อมาปรับปรุงอะไรในส่วนที่เป็นข้อด้อย อะไรที่เป็นข้อด้อย ยังทำให้โรงเรียนต้นแบบยุวมัคคุเทศก์ของเราไม่ใช่ต้นแบบที่ 100% อะไรที่สมควรจะปรับปรุง ปรับปรุงด้านอะไร อาจจะเป็นแค่มีแค่แกนนำอย่างเดียว 10 คน มันยังน้อยเกินไป เรายังสามารถที่จะไปอะไรคะ ประชาสัมพันธ์หาเครือข่ายเข้ามาเป็นแกนนำร่วมกัน อาจจะไม่ใช่แค่ในโรงเรียนของเรา เป็นโรงเรียนไหน โรงเรียนอื่นค่ะ นี่คือการปรับปรุงข้อด้อย ต่อมา สุดท้ายค่ะ คือการตรวจสอบ ตรวจสอบที่ว่านี้จะมีอยู่2แบบด้วยกัน ตรวจสอบที่1คือครู ผู้ที่ทำการนิเทศคือใครคะ คือผอ.ผอ.จะตรวจสอบครูว่าเนี่ยเธอสามารถที่จะพัฒนาทักษะกับนักเรียนที่จะเป็นยุวมัคคุเทศก์ได้หรือเปล่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ได้ 100% ไหม ได้ 95% ต่อมาในแบบพัฒนาทอที่2ใช้เทคโนโลยีได้ 100% หรือเปล่า เทคโนโลยีที่ว่ามันคืออะไร มีประสิทธิภาพมากไหม มีนวัตกรรมหรือเปล่า ต่อมาทอที่3ค่ะ แบบร่วมพัฒนา ดูซิว่าคุณครูเนี่ยมีความสามารถที่จะพานักเรียนลงสู่ท้องถิ่นไหม คุณครูมีความสามารถที่จะพาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในชุมชนในโรงเรียนของเราหรือเปล่า และสุดท้ายค่ะ ด้านนักเรียน นักเรียนเกิดทักษะไหมล่ะ ทักษะที่ว่าคืออะไร เขามีความสามารถที่จะไปประกอบกิจกรรมการเป็นนักเล่าเรื่องท้องถิ่น หรือเป็นยุวมัคคุเทศก์ได้ดีหรือเปล่า ทำยังไงคะสังเกตเลยค่ะ นักเรียนขึ้นไปปฏิบัติกิจกรรมค่ะ นักท่องเที่ยวมีความสุขไหมอะนักท่องเที่ยวรู้สึกดีไหมหรือว่าการท่องเที่ยวของเรามันดีขึ้นหรือเปล่า ต่อมาเทคโนโลยีค่ะ นอกจากคุณครูจะพาทำแล้วนักเรียนต้องเกิดทักษะการใช้เทคโนโลยีด้วยตนเอง เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตนเอง และไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนเครือข่ายในรุ่นต่อๆไปได้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอาชีพค่ะ อาชีพเหล่านี้จะติดตัวเขาไป ต่อมาท้องถิ่นค่ะ ดูสิคะว่าท้องถิ่นเกิดการพัฒนาหรือเปล่า แน่นอนว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวลงที่เราท้องถิ่นเกิดการพัฒนาค่ะ ท้องถิ่นเมื่อเกิดการพัฒนาไม่มีท้องถิ่นไหนที่จะไม่อยากให้การสนับสนุน ทุกอย่างจะเป็นวงจรที่สามารถทำให้โรงเรียนนั้นกลายเป็น best practice ที่เรียกว่าโรงเรียนต้นแบบยุวมัคคุเทศก์นั่นเองค่ะคุณเมนทอนมีอะไรจะเพิ่มไหมคะ
ว่าจะไม่พูดก็ได้ครับมา ได้มา
เห็นแต่งกลอนไว้ค่ะ วันนี้จะไม่ได้รับฟังบทกลอนก็คือจะไม่ได้เลย
ว่าจะไม่พูด
สามทอนะครับ ทอทักษะเทรนนักเรียนมัคคุเทศก์ทอเทคโนเป็นเหตุให้ค้นหา ทอท้องถิ่นชุมชนคนนำพา พัฒนาทั้งสามทอก็เจริญขอบคุณครับ